สวัสดีค่ะ โบ๊ทพาบักกี้ออกมาเดินข้างนอกนะคะ อากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆไปเลย <laughs> ตอนนี้อยู่ใต้ร่มไม้เล็กน้อย แล้วเราก็จะเดินกับน้องบักกี้ด้วยกัน นั่นไง ปล่อยน้องบักกี้เดินไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเดินตาม <laughs> คำถามนะคะ จากคุณพี่อายุ 66 อยากมีแฟนฝรั่งสักคนจะได้ไหมนะ คำตอบนะคะว่าตอบไปแล้ว ให้ถามใจตัวเอง <laughs> เพราะว่าถ้าพี่ยังไม่รู้ตัวเองนะคะ คำตอบเนี่ยเป็นคำตอบให้กำลังใจเท่านั้นผลจะได้หรือเปล่าอยู่ที่ตัวพี่นะคะ พี่ต้องมีความมั่นใจถามตัวเองว่าฉันอยากมีแฟนฝรั่งไหมล่ะ ถ้าพี่ตอบว่าอยากจะได้หรือเปล่านั่นคือปลายทางที่พี่ลงมือหานะคะ ตอนนี้หน้าก็มืดไปแล้วเพราะว่าเดินย้อนแสง <laughs> น้องบักกี้อยู่ตรงนี้นะคะ คำถามต่อไป พี่ไปอยู่ต่างประเทศจะรอดไหมเนี่ย ก็ทำงานได้เหมือนกันนะ ถึงแม้พี่จะแก่แล้ว <laughs> คำตอบนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่ไปดูวิดีโอของคนอื่นๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าพี่หรืออายุน้อยกว่าพี่ก็ได้ ดูว่าประเทศที่พี่สนใจอยากไปอยู่เนี่ย ที่หลายประเทศก็ได้นะคะ เขาอยู่กันยังไง มีฤดูอะไรบ้าง มีความทรมาน มีความยากความง่าย หรือมีความสุขสบายในอากาศแต่ละฤดูยังไงนะคะ แล้วพี่ก็ถามตัวเอง พี่ต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนขี้ร้อนขี้หนาว ทนกับพายุได้ไหม กำลังนึกคำอยู่เขาเรียกว่าภัยธรรมชาติ <laughs> บักกี้กินอาหารนะคะ วันนี้เราคุยกันไปดูน้องบักกี้ไปพลางๆนะคะ ปล่อยน้องบักกี้เดินเองไม่ได้ เดี๋ยวน้องหาย <laughs> เดี๋ยวหามุมหลบร่มก่อน แล้วก็เห็นน้องบักกี้ด้วย คำถามต่อไป ฝรั่งที่อายุเท่าพี่เนี่ย เขามีเงินจริงไหม มีทั้งที่มีและไม่มีค่ะ จริงหรือเปล่าที่ฝรั่งไม่มีเงิน ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> จริงค่ะ ฝรั่งไม่มีเงินมีเยอะค่ะ ฝรั่งทำงานไม่รู้จักเก็บเงิน เก็บเงินไม่เป็น สร้างแต่หนี้เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วจะรู้ไหมว่าคนที่พี่คุยและเลือกใช้ชีวิตกับเขาเนี่ย มีเงินมากน้อยแค่ไหน พี่ก็ต้องคุยต้องถามเขาให้พี่พอใจก่อนที่พี่จะตัดสินใจคบเขาจนกระทั่งไปใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วพี่ไปอยู่ต่างประเทศกับเขานี่ตายอย่างเขียดแน่ๆค่ะ <laughs> ไม่ได้มาขู่นะ ให้ดูข้อมูล ให้หาข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูล เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยจะทำยังไงต่อ เมื่อเราตัดสินใจฉันจะมีแฟนฝรั่งกับเขาสักคนหนึ่ง แล้วพี่ก็ต้องวางแผนด้วยว่าพี่จะใช้เวลาในการหาแฟนเนี่ยนานแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้อายุเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ 66 แล้วเงี้ย พี่จะมีเรี่ยวมีแรงในการเดินทางในการทำกิจกรรมกับแฟนของพี่เนี่ยได้นานแค่ไหน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ น้องบักกี้เดินไปนู่นแล้ว <laughs> ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ต้องเลือกผู้ชายที่แข็งแรง มีเรี่ยวมีแรง จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เดินทางไปท่องเที่ยว หรืออาจจะทำสวนร่วมกันที่บ้าน หรืออื่นๆนะคะ ไม่ใช่กิจกรรมบนเตียงเข้าจังหวะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงนะ ที่บอกตรงนี้เพราะว่ามีคนต้องแอบคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ต้องเลือกดีๆนะคะ คำถามหลายๆคำถามเนี่ย ให้พี่ถามตัวเองดูนะคะ แล้วก็ตอบเอาว่า คำตอบในคำถามของตัวเองนะเป็นยังไงนะคะ แล้วพี่ก็จะได้รู้ว่าพี่จะทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้มานั่ง ในร่มดีกว่า ส่วนน้องบักกี้นู่น <laughs> ปล่อยน้องบักกี้ happy ไป คำถามหลายๆคำถามเนี่ย คนที่ได้รับคำถามมานะคะ เขาก็ตอบจากประสบการณ์ จากข้อมูลที่มีคนมาถามเขา มีคนเผชิญมาเล่าให้เขาฟังนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คำถามที่โอ๊ตได้รับมา โอ๊ตก็คิดจากความเป็นจริง คือทุกคนคุณต้องคิดเองให้ได้ก่อน แล้วก็ตอบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็มาฟังคำตอบของคนอื่น ฟังคำตอบของโอ๊ตที่เป็นข้อมูลแนะนำให้ไปคิดเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ